ยิ่งสวยเลยจ้ะ อวบด้วยอืม โอ้ย เก็บอืมเก็บ ผักกูดปีนี้สวยมากเลย ว่าปีที่แล้ว เราไม่ได้เก็บหมดเขาจะสวยแบบนี้เลยจ้ะ อืม อืม บางคนก็ บ่มักวิธีเก็บของฉันพะนะพี่น้องจ้ะว่าเป็นหยังคือบ่เก็บมันเกลี้ยงพะนะพี่น้อง แต่ก็ขออภัย ฉันก็เก็บไว้จั่งซี้แหละ ไว้เขาขึ้น เขาจะได้บ่ตาย ก็ผู้ใดบ่มักก็ขออภัย นะพี่น้อง อืมเขากำลังเป็น กลีบอยู่กับมีพี่น้องจ้ะฉันคิดว่ารอบหน้าฉันอาจจะได้มาเก็บอีกก็ได้เนี่ย เนี่ยเนี่ยพี่น้องเนี่ย แต่เขาอาจสิบ่อวบ แต่ก็คิดว่า อย่างน้อยเราก็ได้มาเก็บอีกรอบ แหมเป็นนะ ป่าโกดเงินล้านค่อย อืม อืมผักกูดผักกูดเงินล้านค่อย แซ่บมักก็คือผักกูดนะพี่น้องแซ่บ แต่ผักทุกชนิดอะเขายังบอกพี่น้องอย่ากินหลายแต่ฉันจะเก็บไปต้มไว้ ให้ก็กิน เพราะว่า เราต้มไว้ แช่ตู้เย็นแล้วเราก็บ่ต้องต้มอีกพี่น้องต้มที่ที่เดียวหลายๆบ่ได้บ่เปลืองแก๊สบ่เปลืองไฟ อืมมานี่ ทำความสะอาดง่ายฝนตกลอกออกแล้ว แล้วฉันก็ ความความสะอาด นี่กูถังข่อย สามีบอกมันหน่อยไปหน่อยไปอีหลีพี่น้องจ๋า หน่อยไปอีหลี หล่นละ เอา แต่เน็ตอยู่บ่ พี่น้อง เริ่มเต็มแล้วจ้ะ เขาเก็บไปทีเดียวต้มทีเดียว ประหยัดไฟแล้วเฮาพี่น้องจ้ะ ต้องต้มหลายรอบต้องพักอยากได้หรอก เพราะว่า อู้ย งาม ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะจ๊ะผักกูด มาเร็วไปเร็ว นี่ เก็บ มักตรงที่เขาต้มโดนใดกับบ่เปื่อยพี่น้อง กรอบเขียวเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิม นี่สวยมากเลย หัวทิ่ม โอ้ย ขอไปเก็บไปว่าเป็นเลยมันหลายกัน พี่น้องจ๋าดูกอเนี่ย ที่เราทิ้งไว้เราไม่เก็บดูสิ จะใหญ่สวยมากเลยเนี่ย อืม พี่น้อง งามบ่จ้ะ อวบอันมากเลยเนี่ย นี่ ที่เราไม่เก็บ ที่เราปล่อยทิ้งไว้เนี่ย เขาสมบูรณ์เนี่ยพี่น้อง เราก็ปล่อยไว้ ปล่อยให้เขาขึ้นสูงสวยเดี๋ยวเขาขึ้นสูงสวยฉันสิพามาเบิ่งอีกเทียนะพี่น้อง เนี่ยดู เขาสวยมากเลยนะต้นเป็นต้นผักกูดที่สวย อวบเนี่ย อืม ไว้เก็บไว้กินหลายๆปีแล้วพี่น้อง ถ้าเราเก็บหมดเดี๋ยว เขาไม่ได้เดี๋ยวรากเขาสิเน่านะพี่น้องฉันก็ รากเขาสิเน่าฉันก็ไม่รู้ว่า รากเขาเน่าบ่ถ้าเขาเก็บมันอาจสิ มีสิทธิ์ที่จะเน่า ฉันก็เลยเลือกที่ว่าเก็บดีกว่าพี่น้องจ้ะ เราก็เก็บพอกินเราเนี่ยสวยมาก โอ้ยยิ่งเก็บ น้อง อ่ะเหลือไว้ สะออนสะออนรอบนี้ งามมาก เราเก็บไปพี่น้องจ้ะ ต้มแช่ตู้เย็นไว้ ล้างต้มไว้ต้มน้ำทิ้ม ต้มน้ำไอ้น้ำแดงๆเขาออกให้เบิดอะพี่น้องจ้ะ เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ ปิดวิดีโอ ดูสวยมาก เดี๋ยว ฉันจะเฮ็ดอ่าวิธี วิดีโอวิธีต้มผักกูดเนาะพี่น้องจ้ะ นี่โอ้ดูสิ ก้อนนี้อวบ วิธี ต้มผักกูด ต้มน้ำทิ้ง พี่น้อง แต่ฉันก็ได้เฮ็ดแบบ อ่าเฮ็ดถ่ายสดไปแล้วเนาะพี่น้องวิธีต้มผักกูดแต่ฉันก็สิเฮ็ดแบบ เป็นวิดีโอออกมาอีกเทื่อเนาะพี่น้อง วิธีต้ม ต้มผักกูดเนาะเราต้องต้มน้ำ สีแดงๆเขาออกให้หมดก่อนเด้พี่น้อง ทอมาเฮ็ดกับข้าว เพราะว่าผักกูดนี่ต้มจั่งใดก็บ่เละพี่น้องจ้ะ เราก็ต้ม ต้มน้ำทิ้ม ต้มจักสิบนาทีสิบห้านาทีอะพี่น้องค่ะโอ้ดูกอนี้สวย นี่อวบมากเลย เพราะว่า เขามีปีละเทื่อเนาะผักกูด รสชาติเป็นจั่งใดพี่น้องก็คือผักกระเฉดบ้านเราเด้อพี่น้องจ้ะ เนี่ย เหมือนรสชาติเหมือนผักกระเฉดกอนี้สวยมากเลยอวบมาก ข้างในเขา มืดเหรอ ไม่มืดเหรอ แหวกข้างใน มันแน่นไป นี่ ปล่อยเขา พี่น้องฉันก็จะไม่เก็บหมดก็เหลือไว้นี่ มันพอแล้วพี่น้องจ๋าเนี่ยเต็มกระป๋องละพอแล้วจ้ะ กลับบ้านละนี่